สวัสดีครับ จะพามาเที่ยวเกาหลีครับ
ครับเที่ยวเกาหลีเอาไปจะพาไปไหนบ้างเนี่ย ไปไปสะพาน มาเที่ยวคาเฟ่นะครับ ซอซุลา ออกจากมุกดาหารมาเส้นทางขอนแก่นมุกดาหารกาฬสินธุ์มุกดาหาร ชมน้ำตกครับ เวลาก็
ก็มีสะพานเดียว
สี่โมงครึ่งนะครับแดดยังร้อนอยู่นะครับ
ไป ดู
อันนี้ก็จะเป็น หอคอยแล้วมั้งครับอ่านไม่ออก ภาษาเกาหลีนะครับ ทุกครั้งที่มาเที่ยวมุกดาหารก็จะแวะตรงนี้นะครับพักผ่อนหย่อนใจ
เร็วเร็ว
แล้วก็แวะกินกาแฟ ดื่ม น้ำชา อันนี้ก็ เป็นมุมสูงนะครับ มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ มุมสูง ก็มีหนุ่มๆมาถ่ายรูปกันนะครับ นะครับมุมข้างบน อาชึบอาชึบนี่ไง สาวๆมาถ่ายรูปนะครับ กล้องมันอยู่ มันซูมนะครับเมื่อกี้
นี่ตรงนี้ได้แล้ว
ตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปนะครับ
สะพานมีอะไรบ้าง
จะก้าวไปสะพานก็ แดดร้อนนะครับ แดดร้อนแดดร้อน ไม่มี ไม่มีร่มไม่มี สะพาน หนุ่มสาวเกาหลีก็ เดิน ชมวิวนะครับ ปลาเยอะเห็นแล้ว
เราไปนั่งตรงนู้นดู
นี่ครับ ช่วงนี้ก็ยัง ก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับ
ตรงสะพาน
นี่สวยๆเลยกำลังสร้างใหม่ ครับนี่ช่างมาจากเกาหลีนะครับเนี่ย สั่งตรงมาจากเกาหลีเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็บินกลับแล้ว <laughs> อันนี้คือจุด ชมวิวสร้างมาใหม่นะครับมารอบที่แล้วไม่ได้ ยังไม่ได้สร้างนะครับมารอบที่แล้วมารอบนี้สร้างแล้วนะครับ นี่ เฟสใหม่ครับ
ก็จะมี พานจิ๋วด้วย
มีสะพานจิ๋ว
จับ
ไปลูกไปไปที่สะพานจิ๋วแล้วก็วิ่งอ้อมมาฝั่งนี้นะ
นี่ไง
อ๋อสะพานจิ๋วนี่นะ
ตรงนี้ก็พอถึง โอเคเห็นปลา เห็นปลาสองตัวเลย
อันนี้น่าจะเป็น ที่เลี้ยงปลานะครับ อันนี้ไผ่เลี้ยงน้องละมั้งครับ ปลาเยอะเลยครับ แล้วก็ทะลุมาฝั่งนี้ ง่ายๆทะลุมาฝั่งนี้นะครับ
เรามานั่งตรงนี้สิ
พื้นที่กว้างนะครับ
เราไม่ได้ตรงนี้ ตรงนี้ นั่งตรงนี้
อันนี้นั่งนั่งถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ยนั่งถ่ายภาพใช่ไหม
ไม่ให้พ่อนั่ง
โอ้ไม่นั่งแล้วพ่อถ่าย วิดีโอ ครับ ก็ ยังมีฝั่งนู้นอีกครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น
ใครเรียก
Coffee นะครับ Coffee Shop
สรุป เรียก
ไปไปรอรถกลับบ้านลูกนู่นนู่นนู่นไป ที่รอรถ นี่อันนี้ ที่รอรถกลับบ้านละจะกลับบ้านละ อันนี้สาวเกาหลีบ้านโคกนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นที่จอด ที่จอดรถนะครับที่จอดรถก็ กว้างนะครับจอดได้หลายคันนะครับ ออกจากมุกดาหารมา กาฬสินธุ์นะครับเส้นทางมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับเส้นนี้นะครับ ออกมาสิบกิโลนะครับ เดี๋ยวเจอกันเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ